สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนกัน หลังจากที่ลิ้นจี่เราเนี่ยออกดอกแล้วนะคะ อย่างในรูปที่เราเห็นก็คือ ลิ้นจี่มันติดดอกแล้ว แต่กำลังรอเวลาที่จะบานนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาช่วยกัน เลาะ หน่อนะคะ หน่อก็คือ หน่อที่เขาจะแตกขึ้นมาตามลำต้นนะคะ หน่อคือยอดใหม่ สีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ ที่มันไม่ได้ติดดอกแบบเนี้ย คือบางหน่อเนี่ยก็จะขึ้นมาตาม ลำต้นเลย แล้วก็ จะติดดอกจะให้ดอก แต่บางหน่อเนี่ยที่เขาขึ้นมา มันจะไม่มีดอกนะคะ เราจะเลาะทิ้ง เราจะตัดทิ้งนะคะ เพราะว่า มันจะไปแย่งอาหาร ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ลิ้นจี่เขาก็ต้องการสารอาหารมาเพื่อ บำรุงดอก บำรุงลูกนะคะ ให้ดูก่อนว่าอย่างตัวเนี้ย คือลิ้นจี่เนี่ยเขาจะมีดอกตัวผู้และดอกตัวเมีย เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในช่อเดียวกันนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เขาบานเสร็จเนี่ย ตัวผู้จะบานเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเมียจะเป็นลักษณะ คือ มันจะบานเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ มันจะไม่บาน แล้ว สะพรั่งแบบเนี้ย เกสรมันนะคะ จะสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือเวลาที่ เกสรตัวผู้เนี่ยมักจะร่วงนะคะ แล้วก็จะเหลือเกสรตัวเมีย แล้วก็จะทำให้ติดเป็นลูก ถ้าหัวไม่ขีด แล้วจากนั้นเราค่อยมาเด็ดเลือกลูกกันว่าจะเลือกลูกไหนทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างต้นเนี้ยก็ติดเยอะเหมือนกัน ติดดอกเยอะเหมือนกัน แต่มาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะมีเกสรตัวผู้หรือตัวเมียที่มีเยอะกว่ากัน อย่างเงี้ยเกสรตัวผู้เขาก็จะเริ่มบานละ เขาจะดีดก้านสะพรั่งแบบเนี้ย ส่วนเกสรตัวเมียยังกลมๆอยู่เลยนะคะ สังเกตดู มันก็จะลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เรามาช่วยกัน เลาะหน่อที่มันไม่มีดอกทิ้งก่อน เพื่อกำจัดเนาะกำจัดจุดอ่อน จะได้เหลืออาหาร ไว้บำรุงลูกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตัวอย่างต้นที่ทำเสร็จนะคะ เราก็จะเลาะ กิ่งนะคะ ที่ มันแตกขึ้นมาใหม่แบบเนี้ย เราก็ทิ้งเลย เหลือแบบนี้ นะคะ ที่เราเหลือไว้ก็คือจะเหลือที่มันติดดอกไว้ กองข้างล่างไว้ สุมโคนไว้นะคะ สำหรับใบ เราก็จะทำความสะอาดได้แบบนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับทำกิ่งให้โล่งด้วย มันจะได้ ไม่เป็นที่หมักหมมเนาะ เพราะแมลงอะไรพวกนี้จะ ชอบมาอยู่ ตามยอดอ่อนๆอย่างเงี้ย จะมีแมลงมากัดกิน ถ้าเราทำให้โล่งมันก็จะ ดูแลได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างกองเต็มพื้นหมดเลย